พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Let's Eat and Travel นะครับ กับการเที่ยวฮ่องกงทริป ฮ่องกงเที่ยวล่าสุด 2023 นะครับ วันนี้เราจะไปไหว้พระขอพรกันที่วัดเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ทินหัวนะครับ ซึ่งอยู่แถวย่านเยามาเตนะครับ การเดินทางไม่ยากครับ นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ซุ่นหวานไลน์นะครับ มาลงที่สถานีเยามาเต station จากนั้นเนี่ยให้เดินออกมาทาง Exit 4 นะครับ แล้วก็เดินข้ามถนนนะครับ เลี้ยวซ้ายข้ามถนนมาที่ถนนออเชอร์นะครับ Street นะครับ เดินมาเรื่อยๆจนสุดทางก็จะเจอกับวัดเจ้าแม่ทับทิมนะครับ อันนี้เป็นป้ายประวัติ ของทางวัดนะครับ ซึ่งที่เนี่ยเป็นวัดเจ้าแม่ทับทิมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในฮ่องกงนะครับ ที่ฮ่องกงมีหลายวัดนะครับ วัดเจ้าแม่ทับทิมเนี่ย อันนี้เราเลือกมาที่ทินหัวนะครับ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเป็นหมู่มากประมงนะครับ ชาวประมงก็เลยนับถือเจ้าแม่ทับทิมอย่างมากนะครับ ในการออกเรือแล้วก็ในการหาปลานะครับ ซึ่งเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาขอพรท่านนะครับ ให้สำเร็จสมประสงค์ในทุกๆอย่างที่เราต้องการนะครับ ซึ่งที่เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นสวนสาธารณะอย่างที่คุณเห็นนะครับ แล้วเดินเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะมีจุดไหว้นะครับ แล้วก็มาขอเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้นะครับ ตอนที่ไปเนี่ยผมก็ไปขอเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับ การทำธุรกิจการทำการค้าต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเป็นก้อนทองตำลึงนะครับ ให้เราเขียนชื่อแล้วก็ไปถวายไว้ที่ องค์เทพนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือจะมีโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะครับ นี่คือองค์ท่านเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ทินหัวนะครับ ที่วัดทินหัวนะครับ จริงๆแล้วพวกเครื่องไหว้ก็จะมีของไหว้ต่างๆนะครับ เราก็สามารถติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้นะครับ อันนี้ภายในวัดนี่ผมขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เขาก็อนุญาตก็เลยถ่ายได้นะครับ อันนี้คือเป็นองค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ อันนี้นะครับที่มีป้ายองค์เซียนทั้งหมด 5 องค์เนี่ยนะครับ อันนี้เราก็จะมาขอเรื่องเงินเรื่องทองกันเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาซื้อเป็นทองตำลึงเนี่ยมาถวายท่านนะครับ แล้วก็เขียนชื่อ นามสกุลเราลงไปนะครับ เพื่อจะขอเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนี่คือเป็นจุดที่เราจะทำบุญเพื่อจะซื้อของสักการะของไหว้ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้นะครับ ที่วัดเนี่ยนะครับก็จะมีการถวายเป็นธูปขดๆเหมือนกันนะครับ แต่ด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็น ช่องให้แสงผ่านลงมา เวลาผ่านลงมาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศในช่วงเช้านะครับ เวลาไปเห็นของจริงเนี่ยสวยกว่าในวิดีโอที่ถ่ายมาอีกนะครับ ซึ่งในวัดก็จะมีจุดไหว้หลายจุด เราก็ไปไหว้ตามจุดต่างๆ เพื่อที่จะขอพรต่างๆ ให้เราได้สมปรารถนานะครับ ให้เรามีชีวิตดีๆขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการงาน การเงิน สุขภาพครอบครัว และก็ความรักนะครับ ดีขึ้นในทุกสิ่ง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้ามาฮ่องกงแล้วก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แนะนำครับ เพราะว่าเดินทางไม่ยากเลยนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบนะครับตอนที่ผมไปช่วงเช้าเนี่ยคนยังไม่เยอะนะครับเวลาที่ไหว้เนี่ยก็เลยไหว้ค่อนข้างสะดวกนะครับผมก็เห็นมีคนเข้ามาเสี่ยงเซียมซีแสดงว่าที่เนี่ยต้องเป็นวัดหนึ่งที่เวลาเสี่ยงเซียมซีแล้วเนี่ยต้องแม่นแน่ๆนะครับเพราะมีคนมาเสี่ยงเซียมซีมีคนมาโยนกลับเพื่อที่จะขอพรนะครับเพื่อจะเสี่ยงทายนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในวัดก็ค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับแล้วก็ที่เนี่ยตอนเช้าเนี่ยแสงสวยมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมาแถวนี้เราก็แวะมาไหว้ได้นะครับก็จะมีองค์เทพองค์เซียนอีกหลายองค์หลายจุดนะครับในวัดให้เราได้สักการะได้ไหว้ด้วยนะครับแล้วแถวเนี้ยก็ยังมีร้านอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านติ่มซำหรือเป็นคาเฟ่แบบสไตล์ฮ่องกงนะครับที่ขายพวกอาหารแบบ cook shop อะไรเงี้ยนะครับก็อีกหลายร้านเลยนะครับก็มาแถวนี้รับรองได้ว่าได้ทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะครับ เรามาต่อกันวัดที่2นะครับวัดที่2นี่คือวัดกังหันนะครับหรือว่าวัดแชกงหมิวนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเรียกว่าน่าจะที่สุดแล้วนะครับสำหรับในหมู่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะครับก็นิยมมาไหว้ขอพรเรื่องเกี่ยวกับเงินทองที่วัดนี้กันนะครับเวลาที่การเดินทางเนี่ยเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับมาที่สถานีไต้หวัน Station นะครับจากนั้นเนี่ยให้ออก Exit B นะครับเดินออกมาปุ๊บจะเจอท่ารถเมล์ใช่ไหมครับเราก็เดินมาเรื่อยๆครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับออกมานิดนึงเนี่ยถ้าเรามองไปฝั่งขวามือฝั่งข้ามถนนไปทางฝั่งขวามือนะครับเราก็จะเห็นตัวอาคารที่เป็นสีเขียวนั่นนะครับคือวัดแชกงหมิวเดี๋ยวเวลาที่เราเดินไปแล้วเนี่ยมันจะมีทางเดินใต้ดินให้เราลอดทางเดินใต้ดินไปนะครับเดินไปถึงปุ๊บเราก็จะถึงที่วัดแชกงหมิวเลยนะครับซึ่งวัดแชกงหมิวเนี่ย คนนิยมมาไหว้มากๆนะครับเพราะเป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมของฮ่องกง วัดแชกงแห่งนี้นะครับมีอายุเก่าแก่ถึง300ปีนะครับอันนี้คือทางเดินนะครับที่จะเป็นทางลอดใต้ดินที่ผมบอกนะครับเราก็เดินลงมานะครับจะลอดผ่านไปใต้ถนนเลยนะครับเลี้ยวขวาเลยนะครับเลี้ยวขวาเสร็จแล้วเนี่ยพอเดินไปสุดทางเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นทางเดินขึ้นสู่ตัววัด กังหันนะครับหรือวัดแชกงหมิวนั่นเองนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับเป็นการสร้างนะครับเพื่อที่จะเป็นการระลึกถึงท่านแชกงนะครับ ซึ่งเป็นนักรบนะครับ ผู้ที่ปกป้องจักรพรรดินะครับ องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซ่งนะครับ ก็เลยสร้างวัดนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการระลึกถึงท่านนะครับ วัดเนี่ยนะครับเปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ เวลาที่มาก็ต้องดูเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าวัดที่ฮ่องกงเนี่ยมีเวลาเปิดปิดนะครับ แต่เวลาปิดเนี่ยบางวัดปิดค่อนข้างเร็วอย่างเช่น วัดหวังต้าเซียนนะครับ ก็ปิดแค่ 4 โมงครึ่งเท่านั้นนะครับ วันนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ อาคารสีแดงเนี่ยด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าวัด แต่อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราเข้าวัดหรือเข้าศาลเจ้าเนี่ยให้ก้าวเท้าซ้ายก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก้าวเท้าขวาตาม เวลาออกให้ก้าวเท้าขวาแล้วก็เท้าซ้ายตาม อันนี้เป็นโต๊ะหมอดูนะครับ หรือถ้าเกิดใครได้ CMC แล้วอยากให้หมอเนี่ย อ่าน CMC ให้เราฟังเนี่ยก็มาที่โต๊ะหมอดูเหล่านี้ได้นะครับ อุ้ยเฮ่งเจีย <laughs> มาแล้วก็ตกใจนะครับ ขาดแต่เท้าสามคำจังนะครับเท้าสามคำจังไม่ได้เอาเนี่ยบัดดีครับ ผมมาตือป้วยไก่นะครับ มาเจอกับเฮ่งเจียเลยทักทายกันนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลี้ยวเข้ามาสู่ ตัวอาคารของวัดนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพวกการขายพวกของพวกเครื่องรางต่างๆนะครับ รวมถึงของไหว้ต่างๆ ชุดของไหว้ต่างๆนะครับ ก็สามารถซื้อหานะครับ แล้วก็ทำบุญให้วัดได้นะครับ อันนี้คือเป็นบริเวณที่จะถวายพวกน้ำมันถวาย ของสักการะต่างๆ แล้วก็กระถางธูปที่จะจุดธูปมังกร3ดอก เวลาจุดธูปนะครับ ให้ที่มีรูปสับปะรดเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้มังกรอยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อันนี้คือวิธีจุดที่ถูกต้องหรือวิธีการปักธูปมังกรที่ถูกต้องนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ที่เป็นรูปสับปะรดเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ซ้ายขวาเป็นรูปมังกรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสักการะท่านองค์นะครับ เทพเจ้านะครับ แชกงกันนะครับเดี๋ยวเราก็เดินมาเลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้นะครับ เวลาที่เราไหว้นะครับ เราอาจจะหันไปไหว้เจ้าที่ก่อนครับก็ได้นะครับ คือหันหลังให้กับองค์ท่านนะครับ หันไปทางด้านหน้าวัดเสร็จแล้วเนี่ย เราทำพิธีนะครับ ไหว้เจ้าที่เสร็จก็หันกลับมาเพื่อจะ ไหว้แล้วก็ขอพรจากท่านนะครับ ในเรื่องเงินทองเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่าที่คุณต้องการนะครับ ก็จะได้สมอย่างที่เราตั้งใจและปรารถนาเอาไว้นะครับ ให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการเงินนะครับ สุขภาพความรักครอบครัวการงานอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ อันนี้คือเป็นแถวที่เราจะไปหมุนกังหันกันนะครับ เวลาหมุนกังหันเนี่ยให้ใช้นิ้วชี้หมุนนะครับ หมุน3รอบไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดใครดีอยู่แล้วก็หมุน3รอบได้เลย ถ้าเกิดใครเป็นปีชงเนี่ยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือตัวกังหันเราก็เอานิ้วชี้เนี่ยไป หมุนได้เลยนะครับ นะครับ3รอบนะครับ3ครั้งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใคร ปีชงก็ให้หมุนย้อนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้ นะครับ อย่างที่เราหวังเสร็จแล้วทำขอพรเรียบร้อยก็มาเคาะกลอง3ทีนะครับ เป็นการจบพิธีนะครับ ในการสักการะในการไหว้นะครับ ท่านองค์เทพเจ้านะครับ แชกงนะครับผม สำหรับทริปนี้เราก็ได้อิ่มอกอิ่มใจกันไปนะครับ กับการได้ไปสักการะ2วัดดังนะครับ วัดเจ้าแม่ทับทิมนะครับ เทียนหัวแล้วก็วัดกังหันนะครับ วัดแชกงหมิวนั่นเองนะครับ ก็เอาไว้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายมูหรือว่าสายท่องเที่ยวก็มาไหว้พระขอพร ให้เราเดินทางด้วยความแคล้วคลาดนะครับทำงานต่างๆ กิจการต่างๆ เงินทองต่างๆประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับ ถ้าไลค์ฝากกดแชร์ อย่าลืม Subscribe นะครับ แล้วก็ตั้งกดกระดิ่งกิ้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 งนะครับ จะได้ พบกับคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ